จ้ามาเจอกันกับพรอีกแล้วเนาะสำหรับวิดีโอนี้เนาะเราก็มี สิ่งดีๆมาส่งต่อให้เพื่อนๆเหมือนเดิมเลยพรก็จะมาให้ข้อมูลเกี่ยวกับกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดในอีกจุดหนึ่งนะจ๊ะหลายๆคนจะรู้อยู่แล้วเนาะว่าเราใช้กฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดในการเปลี่ยนแปลงชีวิตด้วยพลังงานความรู้สึกภายในกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดคือวิทยาศาสตร์ทางจิตซึ่งเราจะต้องป้อนข้อมูลด้วยการคิดการพูดการลงมือซ้ำๆให้ภาวะจิตใต้สำนึกภายในของเรารับรู้พลังงานและเราก็ยังรู้อีกว่าความรู้สึกของเราที่มีต่อสิ่งไหนก็ช่าง ไม่ว่าจะด้านดีหรือด้านไม่ดีเราคิดถึงซ้ำๆพูดถึงซ้ำๆรู้สึกคิดถึงโหยหาหรือเสียใจหรือว่าไม่พึงพอใจหรือดีใจต่อสิ่งไหนก็ช่างสิ่งนั้นจะหมุนเวียนไล่เลียงเข้ามาเกิดขึ้นเข้ามาอยู่ในชีวิตเราซ้ำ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 พูดง่ายๆเลยจิตของเราไม่มีหน้าที่คัดกรองว่าเราจะรู้สึกดีหรือไม่รู้สึกดีอะไรก็ช่างที่เราเริ่มต้นปล่อยคลื่นสัญญาณความรู้สึกออกไปจิตเราจะดึงดูดเหนี่ยวนำสิ่งนั้นๆคนนั้นๆเหตุการณ์สถานการณ์นั้นๆมาให้เราถึงแม้ว่าเราจะดีใจพึงพอใจเราคิดถึงซ้ำๆคิดถึงซ้ำๆพูดถึงซ้ำๆเขาก็จะมาซ้ำๆเราไม่พึงพอใจเที่ยวไปบ่นกร่นว่าและไปเล่าต่อขยายความในความไม่พึงพอใจสิ่งนั้นก็จะถูกดึงดูดมาหาเราเพราะเราให้ค่าพลังงานวันนี้ถ้าเราไม่ต้องการให้สิ่งใดคนไหนเข้ามาในชีวิตเราไม่ต้องการเจอเหตุการณ์สถานการณ์ไหนก็แล้วแต่สิ่งง่ายๆเลยและสิ่งที่สำคัญมากๆเลยเราทำได้ด้วยตัวเราเองเลยคือวางเฉยวางเฉยกับผู้คนคำพูดเหตุการณ์สถานการณ์ที่เราไม่ต้องการให้เกิดขึ้นในชีวิตเราต่อให้จะเป็นเหตุการณ์อุบัติเหตุคนพูดจาไม่ดีคนพูดจาส่อเสียดคนแสดงกริยาท่าทางไม่ดีถ้าเราไปมีปฏิกิริยาความรู้สึกกับคนนั้นๆสิ่งนั้นๆแสดงว่าเรากำลังเชื่อมต่อเรากำลังจูนเรากำลังให้ค่าพลังงานกับสิ่งนั้นสิ่งนั้นจะหลั่งไหลถาโถมเข้ามาหาเราแต่ถ้าเราเห็นแล้วรู้สึกตรงหน้าแล้วว่าไม่พึงพอใจไม่ต้องการให้มันเข้ามาให้เราพลิกอารมณ์ให้เร็วและวางเฉยมองผ่านเลยไปเอาใจเอาจิตไปแตะกับเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์อื่นถึงแม้ว่าณตอนนั้นร่างกายของเราดวงตาของเราหูเรายังได้ยินยังได้สัมผัสกับสิ่งที่เราไม่พึงใจอยู่ก็จงวางเฉยไม่ไปให้ค่าพลังงานไม่สนใจไม่อยากได้ไม่ใคร่ดีเฉยนิ่งราบเรียบไม่มีอารมณ์สิ่งนั้นจะค่อยๆหายไปจากชีวิตเราเราจะไม่เจอสิ่งนั้นอีกหรือไม่ระยะความห่างก็จะห่าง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 ออกไปวันนี้เรารู้หลักๆเลยกฎจักรวาลกฎแรงดึงดูดทำงานด้วยภาวะอารมณ์ความรู้สึกถ้าต้องการให้มีให้เป็นให้ไปให้ได้ให้อะไรสิ่งไหนเข้ามาในชีวิตเราจงรู้สึกพึงพอใจซาบซึ้งใจถ้าอะไรที่ไม่พึงพอใจอย่าไปตีโพยตีพายใส่ความรู้สึกด้านไม่ดีเพราะว่ามันก็เป็นอารมณ์ชนิดหนึ่งเหมือนกันสิ่งนั้นมันจะไหลมาจงวางเฉยแทนไม่มีความรู้สึกใดๆทั้งสิ้นสิ่งนั้นจะค่อยๆหายไปจากชีวิตเราทำได้กับทุกเรื่องกับทุกสิ่งในชีวิตของเรานะจ๊ะ